เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาถ่าย part หนึ่งจุดสองครับ ก็อดนอนจนถึงตีห้านะครับ ก็ ในคลิปจะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหเหี้ยโคตรมืดเลย ในกล้องไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อเกย์พากันนอน
เปิดหน่อย
เรียนฟังนะ
ว่า
มืดยิ่งมืดยิ่งปลอดภัย
เออ ทีนี้ก็ได้เวลานอนแล้วครับ แต่ว่าผมจะไม่นอน ตอนนี้คือก็เริ่มจะนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเอ่อแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบสองนาทีแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมเปิดนาฬิกาให้ดูเลยนะครับ อ้าว ดับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ โอเคช่างมัน เดี๋ยวผมจะแปะเวลาไว้ให้นะครับ ก็มาเริ่ม challenge เลยนะครับ คือ challenge นี้ผมยอมไม่นอนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่โดน เอ่อ อลี คู่อริกวน ซึ่งในวิดีโอก็จะมีเสียงแทรกหน่อยนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมก็จะตัดเสียงแทรกออกไปนะครับ แต่ก็ยังอาจจะมีอยู่นะครับ ตอนนี้คือมืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายให้นะครับ อ่า อันนั้นคือทางออกนะครับ เดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับ สภาพโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับ ก็มืดๆประมาณนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขับเข้าไปเลยนะครับ challenge นี้เริ่มตลอด เริ่มได้ตลอด ตอนนี้ก็มืดสุดๆเลยนะครับทุกคน เอ่อ
เล่นโทรศัพท์เอาเอา เล่นเอาพงปิดหัว
คือตอนเนี้ย ผมมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับในกล้องอะ คือมันเหมือนแบบมืดไปหมดเลย ตอนนี้คือมืดไปหมดเลยนะครับ ในกล้องนะ แต่ว่ามีเสียงผมอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดเพื่อนมันแกล้งผมอ่ะ คุณอาจจะได้เสียงมันแทรกๆเบาๆอยู่นะครับ ก็ นั่นไงมันแกล้งจริงๆด้วย ก็ รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงตีห้านะครับ ตอนนี้เวลาก็ ดำเนินมาถึงสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องระแวงครูด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวครูเขาจะเปิดมาเจอ ไอ้เหี้ยแม่ง เพื่อนกวนครับท่านผู้ชม กูบอก กูบอกมึงเลยใช่ไหมว่าอย่ากวนกู
ดันเต็มไข่เลย
กูบอกมึงแล้วว่าอย่ากวนกู ไอ้สัตว์
ลุกขึ้นดิ
ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ
ออกแบบให้หมดก่อน
ฟุตเทจต่อจากนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ หลังจากตีหนึ่งไปแล้ว เพราะว่าเครื่องผมเต็มนะครับ ผมก็เลยต้องมาเคลียร์ความจำกว่าจะเคลียร์เสร็จก็ ตีสามเลยแหละครับ แล้วผมก็มาถ่ายอีกทีใน part ที่สาม เอ้ย part ที่สองนะครับ ซึ่งก็ไปรอดูใน part สองเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ